คุณเครียดกันหรือไม่คะ เครียดแน่เลยใช่ไหมคะ โรคร้ายและสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์นำมาซึ่งความเครียด มาหาวิธีคลายเครียดที่หลากหลายวิธีเหล่านี้กันนะคะ นั่งนิ่งๆประมาณ ห้าถึงยี่สิบ นาที หรือนั่งสมาธิ หายใจเข้า หายใจออกยาวๆ พับกระดาษ ตัดกระดาษ หรือทำขนมที่อยากรับประทาน ยืดขายาวๆ อาจจะเป็นท่านั่งบนเก้าอี้ นั่งลงบนพื้น อ้าปากกว้าง แล้วทำเสียง อู้ อ้อ กางแขนกางมือ แล้วยกมือขึ้น ตบเหนือหัว ท่านั่งหรือท่ายืนก็ได้ค่ะ กางมือออกค้างไว้ กำมือ ทำช้าๆ ประมาณ ห้า ครั้ง แล้วเริ่มทำอีกครั้ง นอนคว่ำ กางมือ กางแขน กางขา ผงกหัวขึ้นเล็กน้อย หายใจเข้า หายใจออก นั่งตรงๆ กางแขนออก ทั้งสองข้าง ยกมือขึ้นตั้งฉากกับแขนและลำตัว ประมาณ ห้า ครั้งนะคะ หัวเราะในสวนหรือที่โล่งๆเพื่อผ่อนคลาย เดินเล่นชายหาด ริมเล เก็บหอย เก็บปู เล่นทราย ออกกำลังกายกลางแจ้งเบาๆ เช่นวิ่งเหยาะๆ มองดูต้นไม้ ดูแลต้นไม้ สบายใจสบายตาค่ะ รับวิตามินดีตอนเช้าๆ เดินเล่นเบาๆในสนามหญ้า นอนฟังเสียงฝนตก ฟังเสียงนกร้อง ฟังเพลงที่คุณชอบ นอนพักผ่อน นอนหลับค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลายๆวิธีเหล่านี้สามารถทำให้คุณหายเครียดกันบ้างไหมคะ ยิ้มกันวันละนิดชีวิตสดใสค่ะ สวัสดีค่ะ